เราใส่มาแล้วครับทุกคน เมื่อกี้เราถอดไปแล้วใช่ไหมครับ นี่ได้เวลาใส่แล้ว ใส่ตัวนี้ก่อน แล้วก็ดันเข้าไป มันอยู่อย่างนี้ครับ เดี๋ยวตัวนี้ เดี๋ยวเราต้องปรับใหม่ ให้มันเข้าหา รถนะครับ องศามันต้องเข้ารถ เข้าหารถนะครับ แล้วก็หมุนหัว เนี่ย แล้วตัวนี้เราต้องปรับใหม่นะครับ เราปรับองศาเข้าหารถแล้วก็ หมุนหัวนี้ให้แน่นครับ ตรงนี้ก็ตรงครับ เราต้องปรับให้ตรงครับ อย่า ให้มันองศาอย่าให้ นี่ต้องปรับให้ตรงครับโอเคนะครับ เรียบร้อย ตรงนี้สองตัวครับ ตรงนี้สองตัวครับ ต้องทำความสะอาดของสองตัวตรงนี้ นี่ครับมีสองตัวครับ ดูสองตัว เอาดูนี่ต่อครับ เปิดเปิดเปิด เดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวต้องติดก่อน เทปิดก่อน โอเคครับ ใส่ก็ ใส่ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ แค่ดังล็อกนี้ ให้มันเข้าล็อกนะครับ6ตัวเท่านั้น เนี่ย เดี๋ยวรอฝั่งนี้อีกสามตัวครับ นี่ครับ รูนี้ครับ แล้วเราต้องดูด้วยครับ ล็อกมัน ต้องดูล็อกด้วยนะครับผม ล็อกฝั่งไหน ต้องล็อกฝั่งนี้ก่อนนะครับ ดันเข้าหาก่อน โอ้ย ฝุ่นเต็มเลย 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 นี่ก่อนนะครับ ดันตัวนี้ก่อน ตัวนี้เข้าล็อกก่อน แล้วก็เข้า ดันตัวนี้ต่อครับ สุดท้ายแล้ว ชิ้นสุดท้ายแล้ว เฮ้ย โอเค ได้ครับ เดี๋ยวสต็อป นี่นะครับ ภารกิจสำเร็จ น้ำออกมาแล้ว ออกดีด้วย ออกดีด้วยครับ